สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ตลาดเช้าครับ อ๋อ
หายากแฮง มีเบ็ดพร้อมลูกนี่ก็มีเบ็ดพร้อมเหมือนกัน
อ๋อ
ของแท้จากแม่น้ำมูล
พอแทบใจนะมูล
นี่เด็ดลูก120ตัวใหญ่ๆเต็มชามเลย อันนี้100เดียว
เอาอย่างบ่เธอ เอาอย่าง
เดี๋ยวเบื้องต้นไปหามา
เดี๋ยว
นี่ปลาไข่นี่ปลา
ปลามูลด้วยจ้า ปลาปากปลาปากเลย
มอง ปลาอย่างปลาขาวคือตัวใหญ่เลยเธอ นั่นเด้ ปลาขาวตัวใหญ่ให้ครับ ยังไปเบิ่งข้างหน้าสิ วันนี้ตลาดเช้าคึกคักครับ วันนี้ศาสตร์จีนมั่นใจไงครับวันนี้ตลาดจะคึกคักแน่ครับยามมื้อเช้า ปลาเทศเขาไข่มีแต่ดอกงามๆครับ ตลาดเช้ามาไปหาวัตถุดิบครับ มีมั้ย เฮ้ยเชื่อบักหอย ปลาปูนา
เอาไปลาบไหม
เอาก็ได้ แต่เธอ เออ ตามล่าหาเทา กุ้งมีแล้วเหลือแต่เทา มันจะมีบ่ล่ะเนาะ วันนี้ตลาดเช้าคึกคักครับ เออ จักบาทแล้วขนมทอดเป็นมัดแบบนั้น
ไม่รู้กันอะไร